หัวใจของเขาตอนนี้รู้สึกกับคุณยังไงขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สิบดาบพลังงานของคนธาตุลม แล้วก็อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม เป็นคนที่มีความร่าเริงสดใส มีความชัดเจน มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เด็ดขาดกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่ประนีประนอมคนหนึ่ง แม้ว่าชีวิตจะเคยพบเจอเรื่องราวที่แย่ๆ ความผิดหวัง ความเสียใจ การโกหก การหลอกลวงนะคะ คุณก็ยังคงเป็นคนที่ยืนหยัดที่จะเชื่อมั่น หรือว่ายังคงมีความรู้สึกดีๆ มองโลกในแง่ดี มีกำลังใจที่ดีนะคะ ความผิดหวัง ความเสียใจ ความเจ็บปวดก่อนหน้านี้ไม่ได้มีผลที่จะทำให้เป้าหมายในชีวิตของคุณเปลี่ยนไป หรือว่าความเชื่อมั่นในความรัก ความศรัทธาในความรักของคุณเปลี่ยนไป คุณก็ยังคงเป็นคนที่รู้สึกดี เป็นคนที่เชื่อมั่นในรักแท้ หรืออาจจะเพราะว่าความเจ็บปวดเสียใจที่คุณได้พบเจอก่อนหน้านี้ ความเข้มแข็งที่ทำให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง มาจากความรัก มาจากคนรัก มาจากครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณกันบ้างนะคะ เขาคือใคร คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่คุณอยากรู้ความรู้สึก อยากรู้หัวใจของเขา เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ Temperance พลังงานของคนราศีธนู สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน ราศีเมษ ราศีธนูนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ มีเหตุผล เป็นคนที่ใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไป รอคอยเฝ้าคอยนะคะ ปรับปรุง เรียนรู้ เจ้าคิด เจ้าไอเดีย เจ้าแผนการ ทำอะไรจะต้องมีการคิด มีการรอ มีการวางแผน บุคลิกดี หน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่วางตัวเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์จากความใจเย็น ความมีเหตุผล ความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นผู้นำ แต่ว่า ลึกๆในใจเป็นคนที่มีความเหงา มีความเศร้า หรือว่าจริงๆแล้วคนทั่วไปมองว่าเขาเป็นคนที่ perfect อยู่แล้ว แต่เขายังมองว่าตัวเขาเองยังไม่ perfect ยังดีไม่พอก็ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง มีความแตกต่าง หรือว่ามีความห่างไกลเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุณมีความเจ็บปวด มีความเสียใจ เขามีความเหงา มีความเศร้า มีความคิดถึง แค่ความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็รอคอยเฝ้าคอยบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในหัวใจของเขาในตอนนี้รู้สึกกับคุณยังไงนะคะ คุณอาจจะเป็นคนดุนะคะ แต่ถ้าเทียบกับเขาเหมือนคุณพร้อมที่จะยอมให้กับเขา เพราะว่าเขามีเหตุผล เขามีหลักการมากกว่าเวลาที่พูด เวลาที่ปรึกษาอะไรกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าหัวใจของเขาที่รู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะ เขารู้สึกกับคุณยังไงนะคะหวั่นไหวฟุ้งซ่านคิดมาก ลังเลโลเลนะคะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ เซนซิทีฟนะคะ ความรู้สึกสบายใจนะคะ แม้ว่าจะมีความโลเล มีความหวั่นไหว มีความเซนซิทีฟ แต่ว่าก็มีความสบายใจหรือว่าการพูดคุยการปรึกษา การเปิดหน้า การเปิดใจ การเปิดใจพูด เปิดใจคุยกันนะคะ หรือว่า The High Priestess อาจจะหมายถึงคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากๆ จะทำให้เขาเป็นคนที่มีเหตุผลก็ได้ หรือไม่มีเหตุผลก็ได้ ขึ้นอยู่กับคุณเลยนั่นเองนะคะ บางทีก็อาจจะใช้อารมณ์นำทาง ความรู้สึกนำทางก็ได้ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำ คำพูดที่คุณให้กับเขาด้วยก็ได้นะคะ หกดาบนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันอดทนนะคะ แม้ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ก็ไม่ปล่อยมือจากกันนั่นเองนะคะสู้ไม่ถอย ความห่างไกลไม่ใช่อุปสรรคที่จะทำให้เขาหมดรักเลิกรักคุณนะคะ ในขณะเดียวกัน ยิ่งห่างไกลยิ่งคิดถึงนั่นเอง หรือหากว่าตอนนี้คุณทั้งคู่ไม่ได้อยู่ไกลกันนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก็คือไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรก็ตาม สถานการณ์ในตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตาม ไม่มีความนิ่ง ไม่มีความแน่นอนยังไงก็ตาม เขาไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือจากคุณในตรงกันข้ามนะคะ พร้อมรับฟัง พร้อมสู้ไปด้วยกัน พร้อมเข้าอกเข้าใจ พร้อมที่จะเห็นอกเห็นใจนะคะ แล้วก็คุณคือเสียงหัวเราะ คือรอยยิ้มของเขา คือความสุขของเขา เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นคนที่เขาไว้ใจนั่นเองนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณในตอนนี้ หรือว่าหัวใจของเขาที่มีให้กับคุณตอนนี้ โฟกัสอยู่ที่คุณเพียงคนเดียวนะคะ คุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขามากๆ เขาจะใช้ใจนำทาง ใช้อารมณ์นำทาง หรือใช้เหตุผลในการนำทางขึ้นอยู่กับคุณเลยนั่นเองนะคะ คุณคือคนที่เหมือนกับขับเคลื่อนชีวิตของเขาเลย แล้วก็ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ มีวันที่ดี มีวันที่แย่ พร้อมที่จะเปิดใจพูด เปิดใจคุย พร้อมที่จะมีคุณอยู่เคียงข้างไปตลอด พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกันกับคุณ ไม่เคยคิดที่จะปล่อยมือจากคุณ แล้วก็พร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะเข้าอกเข้าใจ พร้อมที่จะสู้ไปด้วยกัน คุณคือรอยยิ้ม คือเสียงหัวเราะของเขา คือความสุขของเขา หรือรอยยิ้มของคุณ เสียงหัวเราะของคุณ คือเป้าหมายในชีวิตของเขา คือความสุขในชีวิตของเขานั่นเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้คุณรู้ไว้อย่างเดียวว่า เขาจะไม่ปล่อยมือจากคุณ แล้วก็ทุกอารมณ์ของเขา ทุกการกระทำของเขา คุณคือตัวขับเคลื่อน สำคัญเลย คุณคือกุญแจ คุณคือฟันเฟืองสำคัญ ในเป้าหมายในชีวิตของเขานะคะ เขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลขึ้นอยู่กับคุณเลยนั่นเองนะคะ ยิ่งคุณอ่อนหวาน ยิ่งคุณออดอ้อน ยิ่งคุณ ใส่ใจเขามากเท่าไหร่ เขายิ่งจะดูเป็นผู้นำ ยิ่งดูมีเหตุผลมากเท่านั้น แต่หากว่าวันไหนที่คุณรู้สึกเหมือนไม่มีเหตุผล คุณงอแง คุณไม่ใส่ใจเขา คุณปั้นปึ่งใส่เขา วันนั้นเขาจะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีเหตุผลเลยนั่นเอง งอแงน้อยใจนะคะ ประชดนั่นเองนะคะ คุณคือคนที่มีอิทธิพลต่อหัวใจของเขามากๆนะคะ เรามาถามไพ่ออราเคิลกันนะคะว่า เขามีอะไรที่อยากบอกกับคุณไหมนะคะ เขามีข้อความอะไรที่อยากบอกกับคุณหรือเปล่านะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขามีอะไรที่อยากบอกกับคุณไหม ขอไพ่ออราเคิลเปิดใจเขาสักห้าใบนะคะ คำพูดที่เขาอยากบอกกับคุณในตอนนี้คือคำว่าอะไรนะคะ เขาไม่ชอบที่จะเห็นคุณอยู่กับคนอื่น เวลาที่เขาเห็นคุณอยู่กับคนอื่น เขาจะหนีห่าง เขาจะเลี่ยงไปไกล เขาไม่ชอบการเผชิญหน้า เขาไม่อยากเห็น เขาไม่อยากมองนะคะ เขาเสพติดคุณมากๆ เขาอยากอยู่กับคุณนะคะ เขาอยากอยู่ตัวติดกันกับคุณตลอดเวลานั่นเองนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณเขามีความสุขมากๆ แล้วเขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณ คนที่ คุณคิดถึงเป็นคนแรก อยากสกินชิพกับคุณนั่นเองนะคะ เขาบางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่จะ เขาไม่สามารถที่จะให้คุณอยู่ใกล้เขาไปมากกว่านี้ เพราะว่าคุณอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเองนะคะ มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าใกล้สุดๆแล้ว หรือว่าอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเองนะคะ บางครั้งเขา เขาก็สูญเสียความเป็นตัวเองเวลาที่เขาอยู่กับคุณนั่นเองนะคะ อาจจะมีความไม่มั่นใจ ไม่กล้า หรือว่าสูญเสียความเป็นตัวเองก็ได้นะคะ โดยเฉพาะเวลาที่อารมณ์ของคุณหวั่นไหว หรือว่าคุณปั้นปึ่ง คุณนิ่งเงียบใส่เขา คุณเฉยชาใส่เขานะคะ เขาจะรู้สึกว่าเขาทำตัวไม่ถูก เขาวางตัวไม่ถูกนั่นเองนะคะ ทุกๆบทเรียน ทุกๆประสบการณ์ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา เขาดีใจ เขารู้สึกดี เขาภูมิใจ เขามีความสุขมากๆที่ในชีวิตของเขา มีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไรก็ตาม หากว่ามีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขาพร้อมจะสู้ แล้วเขาก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ เขายินดี เขาต้อนรับ เขาพร้อมจะสู้กับทุกๆบทเรียน ทุกๆประสบการณ์ ทุกๆเรื่องราว ทุกๆสถานการณ์ ข้อแม้เดียวคือขอแค่เขาได้อยู่กับคุณ แล้วก็สู้ไปกับคุณนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นคำพูดจากหัวใจของเขา คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ว่าหัวใจของเขาในตอนนี้รู้สึกกับคุณยังไงนะคะ